ก็ นี่วันนี้วันอังคาร วันอังคารที่ยี่สิบเท่าไหร่วันนี้ยี่สิบสามยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่วันนี้ยี่สิบสามเนาะ วันอังคารที่ยี่สิบสามนะครับอ๋อถ้าจำไม่ได้ยังไงก็รบกวน สกิดสกิดมาหน่อยละกันนะครับ วันที่ฮะยี่สิบสี่บอกวันนี้ โอ้ยี่สิบสี่แล้วนะ เรียกว่ายี่สิบสามนะครับวันนี้วันอังคารที่ยี่สิบสี่พี่เป้ว่างั้นแหละอ๋อนะครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ เมฆลืบๆมาเลยนะครับมีลืบครั้งเนี่ยยังกระนองพลิงทมเหมือนกับฝนจะตกหนักนะครับก็ทำความสะอาดรอแล้วนะครับชุดนี้ ชุดนี้ก็คือเช็ดทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวหาน็อตเสียบให้สวยๆหน่อยนะครับตัวนี้ก็พร้อมชุดแขวนนะครับหน้าตะแกรงปั๊มนะครับผมเดี๋ยวจะมาลงราคาตอนท้ายนะครับให้ ให้ไอ้ขาดมันทำความสะอาด ให้เสร็จก่อนนะครับอันนี้ไอ้ขาดนะครับเขาเรียกขาดนะครับชายาเขานะครับชุดนี้ไม่ไปสักที นะครับผมรบกวนรบกวนเลยนะครับผมท่านใดอยากได้มาชุดละ สองพันเก้าร้อย บาทถ้าเอาสองชุดนะครับ มีราคาพิเศษให้แน่นอนนะครับพิเศษใส่ไข่ นะครับก็ตะแกรงปั๊มสิบห้านิ้วหนึ่งคูณหนึ่งประมาณนี้เลยนะครับหรือท่านอยากจะประกอบพร้อมดังแจ้งมาได้เลยมีดอกมีแหลม ประกอบให้ท่านพร้อมพร้อมดังพร้อมเครื่องเทปให้เลยนะครับอ๋อ นะครับก็เดี๋ยวจะลากยาวเกินไปนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว ก็เอาเป็นว่าร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์สุรินทร์เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับก็ ท่านใดที่เคยซื้อของเคย รับของไปแล้วหรือของไปถึงนะรบกวนเช็คสภาพก่อนนะครับเนาะถ่ายคลิปวิดีโอไว้ก็ดีนะครับ รบกวนลองเลยนะครับผมอย่าให้เกินสามวันห้าวันเจ็ดวันนะครับผมเพราะผมจะไม่รับสินค้าคืน นะครับเป็น power amp เนี่ย ผมจะถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะครับถ้าท่านไปถึงแล้วมันมีปัญหายังไงลากไปหลายวันนี่ผมมีหลักฐานที่ถ่ายไว้อยู่นะครับเพราะว่าถ้าเกินเจ็ดวันไปอ่ะส่วนมากอ่ะ ผมจะลบคลิปที่ผมออกก็คือว่าท่านได้รับของและลองเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่รับสินค้าคืนเช่นกันนะครับต้องกราบขออภัยด้วยนะครับประมาณนี้ร้านเราไม่มีเก็บปลายทางนะครับ ไม่มีเก็บปลายทางใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่เป้บอกมีแต่ปลายคาง ปลายคางหมูประกับหมูประกับเมือดบาดความหน้าความหงายละลายเลยนะครับผมเนาะเพราะว่า เพราะว่าถามกันมาเยอะเหลือเกินปลายคางปลายคางเฮ้ยไม่ใช่ปลายทางปลายทางอ่ะอ่ะนะครับก็จะมานำเสนอหลากหลายสินค้าหลากหลายนะครับลงเมื่อวานวันก่อนวันก่อนนู้นแล้ววันนู้นก็มีนะครับก็ลงไปหลายหลายคลิปแล้วนะครับ อ๋อสินค้าก็พอได้ขายไปวันๆนะครับ พอได้ได้กินข้าวได้กินซอยจุมั่งอะไรมั่งนะครับอ๋อให้ดูเพลินๆก่อนนะครับประมาณนี้
ดูเพลิดเพลิน
นะดูเพลินๆนะ
เพลิดเพลิน
ก็ตู้ลำโพงเราไม่ขายบอกวันเนี้ย ไม่ได้ลากออกมาขายเลยตู้ลำโพงอ่ะพี่เป้
นะครับก็ไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปตอนเย็นแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรูเมฆฝนถ้าฝนไม่ตกคลิปตอนเย็น
ครับรอติดตามในในในช่องทาง
เนาะ
Facebook ด้วยเด้อครับผม
อืม
มณีอิเล็กทรอนิกส์นะครับมณีเทรำนะครับผม
มณีทะเลรำ
นะครับ
อ่ะพี่เป้กราบสวัสดีมีรักแฟนเพลงก่อน
สวัสดีครับผมสวัสดีมิรักแฟนเพลงครับผมนะครับ
พูดดังๆหน่อย
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เออโอ้ย
นะครับโอ้
พูดเหมือนไม่ได้กินข้าว
นะครับกินยังในกินข้าวครับผม
อ่ะ อ่ะขายเลย เอ็น พี
ครับ
สี่สองพันสอง เจ็ดพันเก้าร้อยบาท
ครับนี่
ดูไส้ใน
นะครับไส้ในไม่ออกครับเพราะว่าไส้ในมันอยู่ข้างในครับ
ไส้ใน อันนี้เก้าเดือนของเก้าเดือน
ครับผมไส้ในอยู่ในนี้นะครับ
เอออ่ะไส้ในเดิมๆ
เดิมๆ
เอาเป็นว่าเดิมสี่สองพันสอง
นะครับ ไม่มียังไม่มีรอยแกะเด้อครับนี่ตอนนี้ใช้งานปกติ
ยังไม่ซ่อมยังไม่ซ่อม
นะครับ
มีมาสองแท่นแท่นละ
ครับผม นะครับเจ็ดเจ็ดพันเท่าไหร่นะเจ็ดพันเก้าร้อยบาทนะครับผม
อ่ะพี่เป้บอกแล้วนะครับเจ็ดพันเก้าร้อยบาทยังไม่รวมส่งนะครับ
นะครับผม มีสองแท่นนะครับผม
มีสองแท่น
นะครับ
ไฟไฟ
ไฟฟรายนะครับผม
อันนี้อันนี้ volume ไม่รู้เข็นมาเมื่อกี้หลุดไปตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บใส่ให้คืนนะครับ volume มันตกเอาไม่เป็นไรรีบนะครับฝนจะตกแล้ว
นะครับ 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 ตัวนี้นะครับสามพันแปดร้อยบาทนะครับ
แท่นละ
แท่นละนะครับไม่ใช่สี่แท่นสามพันนะครับ
ตัวนี้เดิมๆทุกแท่นไหม
เดิมเดิมเดิมไหมมัน ดูไม่ไม่ออกเลยว่ามันเดิมไหมเพราะว่าไม่เห็นมีรอยแกะตรงไหนเลยครับผม
อ๋อรอยเชื่อมเดิมโรงงานนะนี่
เดิมเดิมโรงงานครับนั่นแหละ
เชื่อมเดิมเดิมโรงงาน
ไม่น่าจะแกะนะ
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเดิมเนาะแท่นละ สามพันแปดร้อย บาท
นะครับใช่ไหม
ไฟแอนไฟ
ครับ
อ่า วี เอส หนึ่งพันห้าร้อย ตัวนี้เสียงดีมากนะครับขับกลางแหลมเสียงดีจริง
ครับเสียงดี ในการละสองถึงสามดอกเอสเอสนะครับผม
นะครับ เตอร์เทป
กระเทบ
มีมาสี่แท่น
นะครับ สะเทือนสะเทือนสะเทือนอะไรนะ
นะครับ เอาสะสะเทือนยันคนจับโทรศัพท์อ่ะเขาบอกว่า
นะครับ ใช้
ซื้อไม้กันสั่นได้แล้วมี เอฟ ซี บอกมาหลายคลิปแล้วผมไม่แน่ใจว่าท่านถ้าคนเดียวกันหรือเปล่า
ครับ ก็ นะครับ
บอกว่าให้ซื้อไม้กันสั่นก่อนท่านที่คอมเมนต์มานะรบกวนซื้อแอมผมก่อนนะครับ ผมจะเอากำไรตัวนั้นแหละเอาเงินตัวนั้นแหละไปซื้อไม้กันสั่นมาใส่นะครับผมเนาะ
นะครับนะฮะ
ครับเสนอแสดงตัวด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมผมบอกไปแล้วนะครับ
ครับ ครับ ครับผมนะครับผมนะฮะตัวนี้
อ่า
เอ็น พี อี นะครับผม เอ็กซ์ แอล สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผมตัวนี้สภาพ
เอ็นพี อี
นะครับสภาพสวย
สี่ห้าศูนย์
นะครับสภาพสวยมากเลย
สี่พันสามร้อยบาทเอา
นะครับ
ผมรวมส่งให้เลยราคานี้รวมส่งให้เลย สี่พันสามร้อย บาท
ครับผม
สภาพข้างในนี่สวยมากนะครับเดิมๆเลยสวยสวยจริง
สวยครับผม นะครับ นะครับ
สวยๆเดิมๆ สี่พันสามร้อย บาทรวมส่งเอาเขียนว่าส่งหน่อยสิลูกพี่เขียนว่าส่ง
นะครับ ส่งเลยครับผมเดี๋ยวผมสแกนให้
เขียนว่าส่งให้เลย
ครับส่งส่งนะครับผมสอเสือสอเสือสระองนะครับสอเสือสระองนะครับ
นะครับ รวมส่ง สอเสือสระองค์ส่ง
นะครับ
นะครับพี่เป้สะกดเก่งมากนะครับ
นะครับ นะครับผม
สะกดจิต
นะครับเดือนเดือน
สามพัน บาท พี เอ็ม สองพันสอง
นะครับ
เอ็น พี อีเอา
เอ็น พี อี นะครับดูไส้ทะลักนะครับผมนี่นี่นะครับผมสวย
อันนี้ แล้วแล้วอะไรนี่หมวกอะไรนี่โอ
ก็มาแบบนี้เนาะ
้หมวกอะไรใหญ่แท้
ก็มาแบบนี้เลย
อู้เราลงทุน
นะครับ นะครับ
ลงทุนแต่หมวกแต่ไม่ลงทุนมาเปลง
นะครับก็ไว้นี้เลย
มาเปลงปันกอได
นะครับผม
มาเปลงมากระดับ
นะครับแต่หม้อแปลงก็ประมาณนี้นะครับนี่นะครับเท่านมนะครับ
อืม เท่านมคนที่นมใหญ่ๆหน่อยเนาะใช่ไม่ใช่นมเท่าหัวแม่มือ
ครับผม นะครับผม
ไอ้แม่มือหัวแม่มือนั้นหัวนม
ตอนนี้ MOSFET ค่าละสี่คู่หนึ่งสองสามสี่นะครับสี่คู่
นี่ MOSFET ที อาร์ ดิบางเอง
เออ ทีอาร์ เฮ้ย ที อาร์ ครับ ทีอาร์
ตัวนี้เดิมๆแล้วกันเอาเป็นว่าเดิมๆ
เดิมๆนะฮะ
สามพัน บาทเท่านั้น
สามพันบาท
สวยๆเดิมๆเลยตัวนี้
ใช้งานใช้งานปกตินะครับผม
อ่ะ
โอ้อันนี้นะครับเอาถ่ายเลยครับเจ
นะครับ ก็ หลายหลายหลายท่านถ้ามองไม่ชัดอ่ะ
วาย
ขอรูปแล้วขอรูปอีกอ่ะผมว่าผมถ่ายให้เห็นเยอะอยู่นะเนาะ
นะครับ ครับผม
ก็บางทีงานผมเยอะไม่สะดวกที่จะตอบหรือตอบไม่ทันหรือตอบล่าช้าก็ท่านไม่พอใจก็
ไม่เป็นไร
ทักมาทางไลน์มา
นะครับ
มาต่อว่าผมนะครับโอ้ต่อว่าแรงด้วยอ่าก็เราไม่ว่ากันท่านมีสิทธิ์จะต่อว่าผมได้แต่ผมก็มีสิทธิ์บล็อกท่านเช่นกัน
นะครับ นะครับ นะครับ
บล็อกเลยครับ มันตู้รถถ้วยเว้ย
ถ้าท่านอยาก ถ้าจะอยากเห็นชัดๆมาดูที่ร้านนะครับผมมาดูที่ร้านเลย
เออ เอออยากเห็นชัดๆเข้ามาดูเลยเขาบอกอยากเห็นมณีเออเข้ามาดูเอ้าใช่ดูฟรีกันได้ที่ไหนมณีทะเลรำนี่
ครับ นะครับ นะครับนะครับผม นะครับ
เย้ใจตะมือตะตีขึ้นบอก
เจ้าของมีลิขสิทธิ์ นะครับตัวนี้เป็นเจ
เออ
วาย นะครับ เจ วาย ซี เอ ยี่สิบ ตัวนี้ดันสิบแปดค่าละสี่ สามถึงสี่ดอกนะครับผม
อืม
ตัวนี้สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับสวิตช์ปิดเปิดนะครับผม volume นะครับซ้ายขวา
ไม่ได้เสียบไฟเลยไม่ติดไม่เป็นไร
นะครับ
เก้าพันห้าร้อย บาทเดิมๆ
เดิมๆคาปาสิบสองลูกนะครับ ที อาร์ นะครับดูเพลินๆนะครับคล้ายๆอะไรเอ่ยนะครับผมก็ต่อมานะครับผม เก้าพันห้าร้อยบาท
ทีอาร์ค่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ข้างละสิบสองสิบสามคู่ไม่รู้อันไหนดันไม่ดันผมไม่รู้รู้แต่ว่าใช้งานปกติแรงๆ
สองคู่ แรงครับ
สิบแปดนิ้วข้างละสามสี่ดอก
ตามวัดลำโพงเลยครับ
จัดไป
อีเวทค่าละสาม
เอ็นเทค เอา เอ็นเทค นี่ทำไมราคานี้เหรอ
ราคาไหนครับ
เอ็นเทค มัน ห้าพันเก้าร้อยลูกพี่ใครมาลงราคานี้เหรอ
ห้าพันเก้านะครับผม
บาทห้าพันเก้าเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เป้ก็แก้เอานี่ห้าพันเก้า
นะครับ ไม่เป็นไร นะครับ นะครับตัวนี้ห้าพันเก้านะครับ
เอออ๋อ
ลงลงผิดนะครับผมห้าพันเก้า
อันนี้ห้าพันเก้าร้อย
ห้าพันเก้าร้อยบาทนะครับผม
ห้าพันเก้าร้อยบาทนะครับผม
ห้าพันเก้าร้อยบาทเด้อ
ห้าพันเก้าร้อยนี่สวยๆเดิมๆไฟเขียวสวยมากตัวนี้
นะครับ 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 เดิมๆยังไม่เคยแกะ
ใหม่ๆเลยครับเจ้าของซื้อมาอยู่ในกล่อง
เอาเอาเอาอย่างนี้นะเอาอย่างนี้ครับดูดูอะไรนะน็อตเนี่ยยังไม่ไม่ไม่ช้ำเลยนะครับนี่นะครับ
นะครับอยู่ในกล่องเลยเพิ่งมา นะครับ
ยังไม่มีรอยแกะ
ก็เดิมๆสวยๆเลยก็คือลองครั้งเดียวอ่ะเจ้าของเอาเป็นว่าตามนั้นแหละ
เดิมสวยๆ นะครับ
เอฟ ซี N-Tech จัดเลย
จะเลย
อ่ะตัวนี้ นาลาย เอ็น พี อี
หน้าลาย
สามร้อยห้าสิบวัตต์ MOSFET
ครับผมตัวนี้เดิมๆเลยนะครับ
ตัวนี้เดิมๆ
มีคาปาด้วย
ตัวนี้เข็มไม่ขึ้นเด้อเข็มไม่ขึ้นสองพันเก้าร้อย
ครับผมเกมไม่ขึ้น ครับ
บาท
เก้าบาทนะครับ
ใช้งานทุกช่องไหม
ใช้งานทุกช่องครับผมไม่มีคอกแคกเด้อนะครับ
อืม
ท่านที่เอาไปร้องคาราโอเกะโดนตานะครับผมนี่นะครับโดนตาจะเลยครับนี่
อ่าอืม อืม โดนตาโดนใหญ่
นะครับสเปดิวคาราซีดอกเลยนะครับ
มีแตซุงมาให้หรือพี่หมอ
นะครับผม
อ่ะ
นะครับปลั๊กไฟนะครับผมปลั๊กไฟของอะไรนี่นะครับ
เอาของอะไรก็ตามนี้แหละนี่
นะครับสอง
ชัดๆสามพันเก้าร้อย
สาม
บาทพร้อมแรก
นะครับผมแรกมีมีตูดนี่ข้างหลังตูดจะเป็นอย่างนี้เด้อ
อ่ะข้างหลัง อืม
นะครับมี power plug นะครับ
ก็วางแนวนอนวะโทรศัพท์มันแนวนอนลูกพี่เอ้ยอย่าตั้งเออนี่
นะครับผม นี่นะครับมีอย่างนี้เลยนะครับผม
นี่ อ่ะประมาณนี้
พร้อมแรกไปเลยนะครับผม
อ่ะพร้อมแรกไปเลย สามพันเก้าร้อย ยังไม่รวมส่ง
นะครับอันนี้นะครับครอส
โคตรตัวละเจ็ดร้อย
ตัวเจ็ดร้อยนะครับผมเอ่อคอมเพรสเซอร์ของเอซาเบสนะครับผมตัวนี้ห้าร้อยบาท
หกร้อย
โอ้ หกร้อยบาทนะครับผม
โอ้
นะครับผม
โอ้ราคาลดจริงๆเลยลดวันนี้ลดกระหน่ำแท้พี่เป้ลดจนขาดทุนแล้วอ่ะ
นะครับ นะครับ นะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับปลั๊กไฟนะครับผม
ปลั๊กไฟเจ็ดร้อยบาททำไมถึงเจ็ดร้อยบาท
นะครับตัวนี้ไม่สว่างเนอะนะครับไอตัวนี้มันไม่สว่าง
ดึงออกมาไม่สว่าง
นะครับครับแล้วก็วัดโวลต์ขึ้นปกตินะครับแล้วก็ปลั๊กตัวนี้เอออะไรนะสวิตช์เสียนะครับตรงแล้วนะครับต่อตรงแล้ว
สวิตช์ ก็คือก็คือสวิตช์ต่อตรงแล้วเสียบไฟที่นู่นก็เข้าที่นี่เลยใช้เลย
ครับ ครับ ครับตัวนี้เลยนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้น
เจ็ดร้อยบาทเท่านั้น ค่าส่งหนึ่งร้อยบาทเป็นแปดร้อย
ครับ jumper อี คิว jumper ใช้งานปกตินะครับผม
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทตัว
jumper ทั้งสองตัวเลย
ตัวตัวตัวครับผม
ตัวละ หนึ่งพัน บาทค่าส่งหนึ่งร้อย
นะครับ นะครับ
กรุงเทพค่าส่งสองร้อย
ตัวนี้ไม้นะครับ เอ็น ที เอส ใช้งานปกติเลยนะครับตัวนี้เจ็ดหกหกเจ็ดหกหกถึงเจ็ดสิบเมตรสบายนะครับผมนี่นะครับเสียงดีนะครับผมนะครับ
หนึ่งพันบาทรวมส่ง
หนึ่งพันบาทรวมส่งเลยนะครับผมอ่ะถ้าได้เอาแคปมาครับผม
ยกล้อยกล้อเลยยกล้อ
นะครับนะครับ
อันนี้ทำไมไม่ไปสักที สามพันเก้าร้อย บาท
นะครับผม
เอาอันนี้เพิ่งมานะครับมิก เอ็ม บี เอ
นะครับ
สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับไอตัวก่อนๆขายไปหมดแล้วนะครับตัวนี้เพิ่งมาเมื่อเช้า
นะฮะ นะครับ ตอนเช้า
ขายเลย สามพันเก้าร้อย บาท
นะครับ
เอาเป็นว่าโปรโมชั่นวันนี้รวมส่งให้เลย
นะครับโปรโมชั่นนะครับ
จะได้ทุกช่อง
นะครับจะได้ทุกช่อง F E Effect นะนะครับนี่ยี่ช่องเอฟเฟกนะครับผมนี่เอฟเฟกเอฟเฟกนี่อ่านว่าเอฟเฟกนะครับพี่น้อง
พี่เปเช็คแล้วเนาะ
เช็คแล้วครับมีกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่นะครับนะครับผม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ครับผมใช้งานปกติ
อ๋อ มีแค่สี่กรุ๊ปนะครับ
เป็นสี่กลุ่มครับผม
อ๋อตัวนี้ว่ายังไง
ตอน ตอนนี้ เอ วัน นะครับมาใหม่นะครับมาเมื่อวานนี่นะครับเช็คแล้วนะครับผม เอ่อใช้งานปกตินะครับตัวนี้มีเอฟเฟกต์เด้อนี่เอฟเฟกต์นะครับ เอ็ม พี สาม บลูทูธ ยู เอส บี ได้หมดเลยนะครับใช้งานปกตินะครับผมนะครับ
ได้หมดเลย สองพันสี่ร้อย บาทอันนี้สิบสองช่องไม้เต็ม
สองพันสี่ร้อยบาท สองช่องไม้เต็มนะครับ
เอาท่านใดสนใจทักมา
ถ้าได้สนใจนะครับจอยอแจ๋วเลยครับตัวนี้นะครับ
โทรมา add ไลน์มา
นะฮะ
ลงให้ตลอด
นะฮะ
เบอร์โทรก็ลงให้ทุกคลิป
คลิปครับผม
ครับจะถูกจะแพงโทรมานะครับ
นะฮะ ครับ
ถ้าจะโทรมาด่าไม่ต้องโทร
ครับ
นะครับโอ้รับสายเสร็จด่าผมผมก็สวนเลยแล้ว
นะครับตัวนี้นะครับเป็น
<laughs> อ่ะ
มิกอ่าอะไรนี่นะครับ ชื่ออะไรอ่ะอ่านไม่ออกนะครับตามนี้เลย
เอาไม่เป็นไร มิกนะครับขายพันสี่ร้อยบาทสภาพใหม่ๆพร้อมกล่อง
นะครับจะ ใช้งานปกติเลยครับผม
อ่ะ
นะครับของใหม่นะครับผม
อันนี้ยามาฮ่า
ยามาฮ่านะครับ
ผู้หนึ่งพันบาทเอง
ครับมาหกไม่ได้นะครับยามาฮ่าอย่างเดียวนะครับผม
ยามาฮ่าไม่ใช่ฮอนด้า
นะครับ นะครับตัวนี้ก็ใช้งานปกตินะครับมีเอฟเฟกต์นะครับ มีเอฟเฟกต์มีเอ่ออะไรนะ ยู เอส บี นะครับบลูทูธผมไม่รู้ว่าใช้ได้เปล่าเพราะหน้าจอมันไม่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 ติดนะครับว่า
ไม่ติด ไม่จอไม่ติดแต่ ยู เอส บี เสียบใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยครับผม
ยู เอส บี เสียบ ออก
นะครับ
อ่ะ
ตัวนี้นะครับเป็น power นะครับแรงๆเลยนะครับผม
อันนี้ทำไมห้าร้อยบาท
ตัวนี้นะ
power ตัวนี้ห้าร้อยบาทนะครับนี่วีโบ
ตัวนี้ห้าร้อยบาทนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ตัวนี้เป็น power amp ใบนะครับไม่มี volume นะครับสายช่างนะครับผม นี่นะครับเป็นแบบนี้เลย
ฝั่งนี้ดังไหม
ตรงนี้ดังอัดๆนะครับ
วันนี้แดงเงี้ยงอนเงี้ยงอน
ครับผม
ฝั่งนี้ไม่ดัง
ตัวนี้ไม่ดังไม่มีอะไรนะ
ไม่มี ที อาร์ ไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
ไม่ไม่มี เค หนึ่งเจ็ดหกครับ
อ่ะไม่มีเคหนึ่งเจ็ดหกก็เลยก็เลยคลังหรอก
ครับ นะครับผม
อ๋อห้าร้อยบาทสายช่าง
ห้าร้อยบาทสายช่างนะครับเอาไปซ่อมเอง
ครับ
นะครับ
ประมาณนี้กล่องหม้อแปลง
นะครับ ของหม้อแปลงนะครับผม
บอร์ดแล้วก็ซิงค์
นะครับนะฮะ
เอายกออกเลยจะได้ขายหม้อดึงไฟหม้อดึง
นะครับหม้อดึงไฟนะครับผม นี่นะครับพอหนึ่งไฟ
หม้อดึงไฟ สี่พันเก้าร้อย บาท
นะครับ จากการปกตินะครับสิบแปด
สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับวัดโวลต์ขึ้นนะครับเช็คแล้วไฟผ่านหม้อแปลงปกติ
นะครับ
หมุนขึ้นปกติส่วนว่าจะเอาไปลองแล้วให้กริ่งดังเนี่ยท่านเอาไปลองเองเพราะผมไม่ได้ลองขนาดนั้นดึงขนาดนั้นในกลัวสายผมละลายเนาะ ผมแจ้งตามตรงแล้วนะครับผมเนาะแต่ประมาณนี้เลยตัวนี้มีล้อด้วย
มีล้อนะครับมี
นี่มีล้อมีล้ออ่ะนะครับด้านหลังเดี๋ยวเดี๋ยวด้านหลัง
มีล้อ นะครับ ใช้งาน ใช้งาน ใช้งานปกติครับผมนี่
ด้านหลังอุปกรณ์ครบนะครับไม่แตกไม่หักพัดลมทำงานปกติ
นะครับ สำหรับปกติไม่มีก็แคปนะครับตัวนี้นะครับ
อ่ะประมาณนี้เลยเกาเก็บนะครับตัวนี้
นะครับ ครับนะครับผม
ขายอะไร
อ่า network ครับ
เอามา
นะครับผม network นะครับผมตัวนี้เป็นสองเออหนึ่งคูณหนึ่งนะครับกลางแหลมเลยนะครับมีแปดตัวนะครับตัวละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับมีแปดตัวนี่ครับยังไม่รวมส่งเด้อนะครับ สวยๆแล้วครับถูกถูกมากเลยนะครับราคานี้
นี่ network ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่มาก
นะครับของ จี เจ็ดห้า นะครับผมนะครับ
ไม่รู้อะไรหรอกเขาไม่รู้ว่าของใครหรอกผมไม่รู้จักเลยนี่
นะครับตัวนี้ไม่มีลักลอบนะครับวันนี้นะครับผมลักลอบถ้า
เออ เออ ไม่มีไม่มีของลักลอบนำเข้าหลังร้านนะครับอันนี้ของในร้านเองเลยนะครับผม
ครับผม นะครับ นะครับ อันนี้อยู่ข้างนอกร้านแล้วครับวันนี้ครับผม
อืมเนาะ
นะฮะ
ตัวละสามร้อยห้าสิบบาท
นะครับผมนะครับตัวนี้นะครับผมหกทางนะครับแหลแหลมแหลี่มหกทางแหลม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 ครับ
น อืม เอาใส่แรมได้หกตัวตามนั้นสามร้อยบาท
นะครับ สามร้อยบาท นะครับ
ค่าส่งหนึ่งร้อยเป็นสี่ร้อยผมว่าคุ้มมาก
นะครับผม คุ้มครับผมแคปเลยหนึ่งสองชอบให้แคปในนั้นจอแคปกันเกลือนะครับผมจะเรียกนะครับ
อันนี้อันนี้
อันนี้ network ร้านอาทรนะครับผมนี่ครับ
ร้านพี่ตุ๋ยร้านนทรบุรีรัมย์นะครับ
นะครับ
network ตัวใหญ่
นะครับตัวตัวใหญ่อันนี้เป็นสองทางนะครับ
มีมีโลโก้ร้านนทรนะครับนี่
นะครับโกโลนะครับผม
นะ โกโลโลโก้
นะครับตัวนี้นะครับสวยๆเลยนะครับ
ตัวละสองร้อยห้าสิบบาท
ตัวสองร้อยมีสี่ตัวนะครับ
นะครับ สี่ตัวหนึ่งพันบาทเท่านั้นราคาถูกมากถ้าเอาสี่ตัว
นะครับ นะทุกมา อ่ะผมเอาแล้วครับผมอ่ะเอามาเก็บนะครับ
อืมเอา เอามาเก็บ
ไม่
ไม่ชัวร์เหมือนเดิม
นะครับเหมือนเดิม
ตัวละห้าร้อยไม่เส้นเหมือนเดิมตัวละห้าร้อยค่าส่งตัวละห้าสิบบาท
ครับ นะครับผม
อ่ะ
นะครับ
แหลมนาโนวา
เรียนแล้วนะว่านะครับผมตัวนี้เป็นวอยเปลี่ยนยังนี่ โอ้เปลี่ยนมาแล้วนะครับผมนะครับ
โอ้ไว้เท
วอยเทอันนี้นะครับผม
ไว้เททุกตัวไว้เทจะใหญ่อย่างนี้แหละ
ตัวแต่ทุกตัว นะครับผมอ่ะ
น่าจะเทแหละใหญ่ๆอย่างนี้เอา
ครับ
ตัวละสามร้อยห้าสิบบาท
ครับสามร้อยสิบบาท
คู่ละเจ็ดร้อยบาทเท่านั้น
นะครับยังไม่รวมส่ง
นะครับถ้าแยกตัวละสามร้อยห้าสิบ
ตัวนี้นะครับดอกดอกดิวดูไว้นะครับแปดร้อยวัตต์นะครับที่แปดโอห์ม
ตัวละหนึ่งพันสองร้อยบาท
นะครับตัวนี้ปอยสาม
เอาพงาร์พงาร์
นะครับงานนะครับผม
พงาร์พงาร์โดกลูกพี่
อ่านะครับผมนี่นะครับผมนี่นี่เลย
เว้ยทำไมอะไรลาลายเท
คือ อันนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวฟังผมก่อนนะครับผมตัวนี้เป็นวอดอกเดิมนะครับเขาติดหมวกมานะครับกาวเขาติดหมวกครับผม
หมวกหมวกมันเปิดจากนี่มาฝั่งนี้ตัวนี้ยังเป็นกาวเดิมโรงงาน
ใช่ ใช่ครับ ครับผมนะครับ
เขาก็เลยทากาวเอาแค่พอใช้ของเขาไปก่อนนะครับตัวนี้เดิม
นะครับ นะครับต้นดอกเดิมนะครับตัวนี้ดูคอครับผม
อ่า
นะครับ
ฮะเนี่ย
นี่ครับผม
เดิมเดิม
ดอกเดิมนะครับแต่ว่าแค่ติดกาวหมวกมาแค่นั้นเองไม่มีผลต่อเสียงนะครับผมนะครับ
อ่ะ ครับทักมาหลังไมค์
ทักมาหลังจะเรือนะครับ
เดี๋ยวจะแจ้งราคาตัวติดหมวกให้
นะครับผมดอกสิบนิ้วนะครับมีอยู่แปดดอกไหม
อาจจะได้ทุกๆแปดดอกแปดดอกสิบนิ้วอบอ้อม
นะครับแปดดอก อ้อมๆนะครับสิบนิ้วเนี่ยครับ
วอยสองนิ้วครึ่งตัวนี้
นะครับผมนี่นะครับ
วอยสองนิ้วครึ่ง
สิบนิ้วนะครับ power mix สี่ร้อยวัตต์นะครับ
วอยสองเอ้ยสี่สิบห้าโอ้สิบสิบห้าวอยสี่สิบห้าวอยนิ้วครึ่งนี่
นะครับ ร้อยนิ้วครึ่ง
วอยนิ้วครึ่งเดิมเดิม
นะครับผมแต่วอยเล็กนะเสียงมันจะเสียงดีนะครับผมตัวนี้นะครับสี่ร้อยวัตต์นะครับเดซิเบลอยู่ที่เก้าสิบแปดเดซิเบลเลยนะครับโอ้นะครับ นะครับคู่ละห้าร้อยบาทนะครับนี่นะครับนี่เจือนะครับดู
คู่ละห้าร้อยบาท คู่ละห้าร้อยบาท
อ่ะนะครับเอาไปฟังทำหูฟังนี้ได้เลยนะครับผมนี่
อ๋ออ๋อขายเตอร์ลัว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 เออหลอนมาเลย
นะครับผม
อ๋อ
อ้าวขายเลยครับ
จะไม่เสร็จอ๋อ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์ตัวละหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทสภาพสวย
นะครับ สวยนะครับ
สวยๆเลยเจ็ดห้าศูนย์
นี่นะครับ
อันนี้เรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเอา
นี่ นะครับ
ไม้กวาดปัดๆขายเลย
นะครับสองนิ้วนะครับสี่ร้อยสิบบาทครับซีซีนะครับสองสี่สี่ศูนย์นะครับพร้อมปากลายเลยเออสักพซอสนะครับผม
ปากพลอยซอส
นะครับปากแปดคูณแปดเลยนะครับคอ
แปดคูณแปด
คอเกลียวนะครับผม
อ่าตัวละ
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ตัวละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่จะเรือมา
ครับผมนะฮะ เรือมาครับ
อันนี้ดอกตัวไหน
นะครับดอกตัวนี้นะครับเป็นอะไรนี่นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับผมน่าจะเป็น Challenger นะครับผมนี่นะครับตามนี้เลยนะครับ
ตัวนี้ Audio Device แปดร้อยวัตต์
Audio เดอะไวท์นะครับผมนะครับดอกละนะครับคู่เลย
ตัวนี้ใช้งานได้ไหมลูกพี่
ตัวนี้จะงานได้ไหม ตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้หยอดกาวคอมาทั้งสองดอกนะครับ
นะครับ
เอาดอกละเท่าไหร่ดี
ก็ ยอด ยอดกาวมาก็เหมือนเราใส่ทองนะครับ ผมที่คอนะครับผม
เออ มันที่คอเอ้ยซอสกู
นะครับผม ซาสกูนะครับผมดูดีนะครับ
อ๋อแต่หมวกแต่หมวกเดิมนะนี่
หมวกเดิม
ไว้เดิมหมวกเดิมแต่หยอดกาวคอมาหน่อยหนึ่ง
ครับ อ่านะครับผมต้น
อ่ะลักษณะนี้เอาดอกละพันเจ็ดพอ
ดอกละหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับผมหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับผม
ครับ หยอดกาวคอมาแต่ใช้งานปกตินะครับ
นะครับ ก็เหมือนเราใส่ทองนั่นแหละครับ ผมถูกแล้วนะครับ ผม
อ่ะ
นะครับ
อ๋ออันนี้ Challenger พันสองทำไมขายถูกแท้
นะครับผม
ดอกละหนึ่งพันสี่ร้อยบาทเอง Challenger พันสอง
นะครับ ตัวนี้มีปัญหาไหมนะครับ ตัวนี้มีอะไรนะครับ
ตัวนี้หน้าตัวไหนตัวตัวนั้นตัวเนี้ยตัวเนี้ยเอาฐานเขี่ยไว้ติดนะครับตัวเนี้ยก็คือยังแคกๆอยู่แต่ว่ายกขึ้นแล้วเบียดนะครับอ่ะ
ครับ เบียดหน่อยๆครับ
ตัวนี้ไม่เบียด
ตัวนี้ไม่เบียด
ไว้เดิมแต่สไปเดอร์เอายกยกหน่อยนึงยกเนี่ยสไปเดอร์แตกลักษณะนี้นะครับนี่
ไว้เดิม นะครับ ไม่ได้แตก คอขาดสมองแตกครับผม
นี่ คอขาดคอขาดเฉยๆสมองยังไม่ไหลถ้าสมองไหลนี่ผ้ากระจายแล้ว
นะครับ นะครับผม
อ่ะ
นะครับ
สิบแปดเมตรสี่คูณสองจุดห้าสิบแปดเมตร
นะครับ
โอ้ตัวนี้หกร้อยบาท
หกร้อยบาทนะครับผม
เขียนกันสดๆเลยรวมส่ง
สุดๆเลยรวมส่งนะครับส่ง
ส่ง อ่า
นี่นะครับ ส่งนะครับ
สี่สี่คูณหนึ่งจุดห้ายี่สิบห้าเมตร
นะครับ
ตัวนี้ยี่สิบห้าเมตรสี่คอโอ้อันนี้ก็หกร้อยบาทรวมส่ง
นะฮะ นะฮะ นะครับหกร้อยบาทรวมส่งนะครับผม นี่หกร้อยบาท
เสพจะบาจะบาแต่ตุนมาซื้อโอ้ย
นะครับส่ง
ลางๆจ้ะลูกตาไม่มองไม่เห็นเลยในโทรศัพท์เออซื้อใหม่ได้แล้ว
นะครับผม นะครับ นะครับผมไม่มีตังค์เลยครับเดี๋ยวเขาขายของก่อนนะครับผม นะครับ
เออ
นะครับผม
อ๋อหกร้อยรวมส่ง
ไม่มีตังค์ซื้อปากกาเมจิกครับผม
สี่คูณหนึ่งจุดห้ายี่ห้าเมตรหกร้อยรวมส่ง
นะครับ นะครับ
อ่ะตัวนี้สองคูณสองจุดห้ายี่สิบเอ็ดเมตร โอ้อันนี้อันนี้ยังไงทำไมหัวมันเยอะจัง
นะครับหนึ่งออกสี่ครับผม
ตัวนี้หนึ่งออกสี่นะครับสองคูณสอง
ครับ
จุดห้าสองจุดห้าบอกเหมือนกันเล็กจัง
เป็น
มีตัวเลขไหมเห็นตัวเลขไหม
ไม่มีเลยเดี๋ยวเส้นใหญ่อยู่
เมนบอก ไหน
วัดแล้วเท่า
เอาวัดวัดขนาดกับตัวอื่นดูบ่ใช่ไหม ไม่ได้ดูก่อน
เยอะหน่อย แต่ดูไปมันสองจุดห้า
เออ
สองจุดห้าครับผมสองจุดห้าถูกแล้วครับ
ใช่สองจุดห้าเอาสองจุดห้า สองจุดห้าหัวลีด
หัวลิตร
หัวลีดทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้
นะครับผม นะครับ
โอ้
ตัวนี้คือตัวรบนะครับ
โอเค เนาะแกะดูอีกทีตัวนี้สองคูณสองจุดห้ายี่สิบเอ็ดเมตร
นะครับแกะดู
เข้าหนึ่งออกสี่นะครับก็พ่วงได้สี่ใบเลยนะครับตัวนี้
นะครับผม นะครับเท่าไหร่ดี
ตัวนี้ยี่สิบเอ็ดเมตรสองคูณสองจุดห้าหนึ่งออกสี่ ตัวนี้เอาเป็น ห้าร้อยไป
ห้าร้อยบาทนะครับ
ห้าร้อยรวมส่งให้
ห้าร้อยนะครับผมห้าร้อยบาทรวมส่งนะครับส่งให้นะครับผม
ห้าร้อยรวมส่ง นะครับ อ่ะ
นะครับผมอ่ะ
อ่ะไม่เป็นไร
นะครับ ก็
ของของยังมีนะครับเราเอามาลงนะครับมียางยางละสี่เส้นยางละสี่เนี่ยนะครับก็ท่านใดสนใจชุดไหนเนี่ยเรากองไว้รอท่านแล้วเก็บงานเสร็จเรียบร้อยนะครับก็สนใจชุดไหนที่เป็นสายนะครับ
ครับผม
แจ้งมานะครับตามนั้นเลยเดี๋ยวผมจะบอกว่าหมดหรือยังหรือว่ายังอยู่
ครับ ครับ
นะครับ
นะครับ
นุ่มมือ
ตัวนี้นะครับผมเป็นตู้กลางแหลมนะครับ มีอยู่สามใบ
ไอเชือกนั้นตัดออกด้วยลูกพี่มันมันไว้ทำไม
นะครับ
เอาใบละสามร้อยบาท
สามร้อยบาทนะครับผมมีเพลทหลังด้วยแบบนี้เลย
อืม ไอ
นะครับมีเพลทหลังทั้งสามใบนะครับถ้าไม่เหลือสามครับ
ก็ หายไปไหนหนึ่งใบไม่รู้
ไม่รู้
ใบละสามร้อยบาทเพลทหลัง
นะครับผม
ใส่แหลมจรวด
แหลมจรวด
ได้ต
นะครับ
ัวนี้เพลทลีดเลย
เดี๋ยวลิตรนะ
ไม่มีตะแกรงนะครับถ้าจะให้ใส่ตะแกรงก็ใบละสี่ร้อยนะครับใบละห้าร้อยใส่ตะแกรงด้วย
นะครับผม อันนี้ตัวตู้คอลัมน์ครับผมมาใหม่นะครับ
ประมาณนี้ ตัวนี้มาไหมนะยี่เมนเต้มานานแล้ว
เอามาแล้ว
ขายไม่ได้สักที
นะครับเอาอะไรดีครับผม
ไม่ ไม่ เคยเอ้ยมีท่านใดเคยถามผมเนาะ
นะครับ
ใบละสามร้อยบ่สามสี่ร้อยแถวนี้แหละ
เอาขอใบละสี่ร้อย ได้ไหม
สามสามสามร้อยก็สามร้อยไปเอา
สามร้อยครับสามร้อยบาทอ่ะ
เอาใบละสามร้อยพอยังไม่รวมส่งค่าส่งใบละสองร้อย
สามร้อยบาทพอ นะครับผม
อ่ะ
อันนี้ตู้อะไรนะครับ
อันนี้ที่จะที่ว่าจะแจ้งราคาน่ะยังไม่ได้เดี๋ยวผมคุยเสร็จค่อยแปะก็ได้ราคานะครับตัวนี้เป็นตู้เสียงกลางสิบสองนิ้วตะแกรงปั๊มเนี่ยให้เห็นชัดๆเลยพี่เป้หันไปโน่นหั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 นทางนี้เออมันเออเนี่ยให้เห็นตะแกรงปั๊มชัดๆเลยนะครับนี่ตะแกรงปั๊ม
ตู้โพง นะครับผม นะครับ ตะแกรงปั๊มนะครับ
ตะแกรงปั๊มสี่ใบ
นะครับมีมือจับไม้นะครับผม
อ่ะมือจับไม้
นะครับมือจับไม้เดี๋ยวตัวนี้เป็นสลักขีดแขวนเด้อครับผมนี่นะครับอย่างนี้เลยนะครับตามรูป
อืม
ข้างหลังก็จะเป็นเลดลิสนะครับผมนี่นะครับ
อืม นี่ ข้างหลังตามนี้เลย
นะครับสี่ใบนะครับผมนี่นะครับ เลดแบบนี้เลย
ตามนี้เลยนะครับ
นะครับตู้ยังสวยนะ
ถือว่ายังสวยอยู่นะนี่
ไม้ยังดีอยู่นะครับ
อ่าตัวนี้ตัวนี้อ่าข้างอ่ะยี่สิบมิล
อืม
ตัวเนี้ยสิบห้าสิบห้า
ครับ
สองสองสองข้างเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยมายี่สิบมิลเลยนะครับตัวนี้
ยี่สิบ นะครับผมนะ
อ่ะชุดนี้
ตัวนี้อะไรดี
อ่า ชุดนี้เอาชุดละ สามพันแปดร้อย บาทพอสิบสองนิ้วยังไม่รวมส่งนะครับ
พันแปดร้อยบาท นะครับผม
ค่าจัดส่งถ้าไม่ใช่กรุงเทพนี่จะอยู่สี่ใบเนี่ยจะอยู่ อ่าเจ็ดร้อยบาท แต่ถ้าเป็นกรุงเทพเดี๋ยวจะเช็คราคาให้อีกทีหนึ่งกรุงเทพและปริมณฑล
ท่านที่อยากได้ นะครับท่านที่ซื้อตู้นี้หรือจะเอาพร้อมดอกนะครับ เป็นคันนี้นะครับ ทางร้านเรามีจัดจัดชุดใส่ให้นะครับ
สิบสองนิ้วมือสองก็มี
คันนี้อ่านะครับแหลมจะเป็นตองแปดหรือเป็นปากไวซอสนะครับได้นะครับ
และมือสองก็มี
จัดชุดพร้อมดังนะครับ ตามงบของท่านเลยนะครับ
นี่
ผมเพิ่มอีกนิดหน่อยเองครับ
อ่ะตามนั้นเลย
ผมนะได้พร้อมดังแล้วครับ
อ่ะ
ผม
เนาะ
ครับ
แบบกระเทือเทพเลย
เทปนะครับผม
นะครับ ปากปากลายเล่เดี๋ยวพาไปชมปากลายเล่นิดหนึ่งเอาพาไปยี่สิบเอ็ดนาทีแล้ว
นะครับ
ปากลายเล่ตัวนี้นี่ขายตัวละเจ็ดร้อยบาทนะครับนี่เจ็ดร้อยบาท
ครับเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยบาท
นะครับเป็น
มีมาแปดปากใส่ใส่เจ็ดห้าศูนย์มา
ตัวนี้ ตัวนี้คอหนึ่งจุดสี่แล้วนะครับใช่ไหม
ไม่รู้สองนิ้วมั้ง
หนึ่ง หนึ่งถึงครับอันนี้คอหนึ่งจุดสี่นะครับ
เอาไม่ต้องไม่ต้องไปมาบรรยายคอหรอกเอาเป็นว่าคอใครอยากรู้เดี๋ยววัดให้เอาเป็นว่าตัวละเจ็ดร้อยบาทอ่ะเอาประมาณนี้แค่นั้นเลยเออ
โดยประมาณ นะครับ เจ็ดร้อยบาท นะครับนี่ นะครับ
อยากอยากรู้ขนาดก็ถามมาเดี๋ยวจะตอบให้นะครับ
นะครับผม พี อาร์ ครับผม
P Audio
นะครับนี่
เย่เมเต พี อาร์
ก็ พี อาร์ บอกว่าพี
อ๋อพี
อาร์พี
อาร์ทำไมมีสีดำผสมมาอันหนึ่งเนาะ
อาร์ นะ
โดนของเขาแล้วนี่
โดนของเขาครับโดน
เออ
โดนเขาวางยา
ไม่รู้ใครเป็นคนประกอบมานะครับ
นะครับ
นี่ไปซื้อของจากด้านไหนไม่รู้นี่ประกอบมานี่ละลายมาเลย
ไม่ใช่ครับ ก็ อาจจะเป็นอย่างนี้ครับผมนี่
อ่ะ ดอกละ
นี่
ตัว พี อาร์ สีเหลืองนี่ดอกละเอาแค่ดอกละ
นี่ครับ
หนึ่งพันสองร้อย บาทพอ
นี่นะครับเป็นคู่ของมันอย่างนี้นะครับเมื่อกี้
นี่อย่างนี้ นะครับอ่ะอันนี้อันนี้ดอกละ หนึ่งพันสองร้อย บาท
นะครับ
สวยๆเลยนะครับ
นะครับ
ดอก พี อาร์ แม่เหล็กสองก้อน ตูดจีบไว้สี่นิ้ว
ครับ ยกดูไหม
ไหนยกดูนิดหนึ่ง
นะครับอ้าวพอนะครับผม
ดอกละสองพันเก้าร้อย บาทอ่านิดเดียวพอแล้วเนาะอ่ะ
นะครับผมเดียวๆก็บัน
สวยๆเลย
นะครับสวยๆเดิมๆนะครับ
ทางนั้นมองไม่เห็น
เห็น
สวยๆเลยนะครับสวยๆจริงๆสวยๆเดิมๆเลยใช้อยู่
นะครับผม สวยนะครับ
สองสาม งานเอง
นะครับผม
นะครับ Challenger พันสองอันนี้เดิมๆใช้งานปกติดอกละ สองพันแปดร้อย บาท
ครับ
ดอกละ สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นอ่ะอย่างอื่นก็โอเคแล้วมั้งพี่เป้เสร็จแล้ว
นะครับผมเอา นี่นะครับ ขาตั้งมอนิเตอร์นะครับ ผมมีเป็นคู่เลยนะครับ
ขาตั้งพี เอส
ผมมีเยอะนะครับ
ของยี่ห้ออะไร
ยี่ห้ออะไรนี่ครับตามนี้ทาด้าครับผม
ของธาดาคู่ละเท่าไหร่
คู่ละเจ็ดร้อยบาท
คู่ละเจ็ดร้อยบาทเท่านั้น
ครับคู่ละเจ็ดร้อยบาทยังไม่รวมส่งนะครับผม
นะครับ ยังไม่รวมส่งโอเค
นะครับผมมีหลายคู่นะ
อ่ะ อันนี้สี่สี่ศูนย์นี่ตัวละสี่ร้อยบาท
นะครับ ตัวสี่ร้อยบาท
อันนี้ปากเล็กนะปากปากมันเล็ก
ถ้าปากเล็กกับ
ปากสี่คูณสี่มั้งนี่
นะครับ ปาก
สี่นิ้ว
ก็ห้านิ้วครับผมนะครับ
ปากห้านิ้วก็เลยราคาเลยถูกลงมานะครับตัวนี้
นะครับ ครับผม
W
ดับเบิลยู อาร์ นะ ครับ
ดับเบิลยูอาร์ ห้าหนึ่งศูนย์ตัวนี้แปดโอห์ม
นะครับ นะครับเป็นโอมนะครับ
ชุดละแปดร้อยห้าสิบบาท
สำหรับสบาทนะครับผม
นี่ไอไอแบบเนี้ยตัวละพันเอ็ดนะครับนี่มีเยอะนะครับนี่เจ็ดห้าศูนย์รุ่นนี้
นะครับ ครับ
ตัวละหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทเขียนแปะไว้ด้วยลูกพี่จะได้ไม่ต้องถามผมเนาะ
นะครับ นะครับ
ตัวนี้ก็มีพี่พี่เป้บรรยายเมื่อกี้นี่
นี่ก็มี นี่ผมบรรยายเมื่อกี้ว่าจะจะจัดชุดนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับสิบสองนิ้วคันนี้
ไม่ต้องยกอย่างนี้มันจ้าเอออย่างเงี้ยมันเห็นชัดกว่า
นะครับนะครับผม นี่นะครับผม
เออ
เราละหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะครับจัดพร้อมตู้พร้อมดอกไปเลยให้เลยครับ
ตัวนี้เอบี หกร้อยบวก
นะครับเป็นดอกใหม่มือหนึ่งนะครับผมนะครับ
สวยๆเลย
สวยๆนะครับ
นะครับประมาณนี้เลยเอ้าก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็บรรยายมาเยอะพอสมควรแล้ว Power Amp ก็เหลือประมาณนี้นะครับ
ครับ
อยากขายอะไร
ครับบิ๊กท็อปโปรนะครับผมยังอยู่นะ
ท็อปโปรยังอยู่ห้าพันห้าร้อย
นะครับ
บาทรวมส่ง
นะครับรวมส่งเลย
นะครับหรืออยากให้ลดกว่านี้ทักมา
นะครับทักมาก็แล้วกัน
หลังใหม่หลังใหม่หลังใหม่เลยนะครับ
นะครับนี่นะครับผม
Power Amp พี วี สิบสาม นี่ Modify ซี เอ สิบ สอง สิบแปด นิ้วค่าละ สามสี่ ดอกเลยนะครับนี่สองสามแท่นเนี่ยราคา
ครับผม
เจ็ดพัน กว่าบาท หกพัน กว่าบาทก็มี
ครับ
เอฟเฟกต์ตัวละพันนี่
ครับผม
มีของให้นะครับ
นะครับ
ตัวนี้ อี คิว ตัวนี้ยังเก็บงานไม่เสร็จนะครับ ดี บี เอ็กซ์ อ่ะ M Phase M Phase เดี๋ยวยังไม่ได้ลองนะครับตัวนี้
นะครับเดี๋ยวผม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 
เดี๋ยว
ดูก่อนครับผม
เดี๋ยวรอพี่เป้ลอง
นะครับ
เดี๋ยวพี่เป้ลองนะครับ
นะครับลองก่อนนะครับผม
อ่ะรอพี่เป้ลอง
โอเคครับผม
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้สดีอ๋อตัวนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะ
ผมมิก
power mix ตัวนี้ สองพัน กว่าบาท สองพัน เท่าไหร่เนาะตัวนี้ สองพัน กว่าบาทแล้วกันทักมาเลยตัวนี้ สิบห้า สิบห้า ค่าละสองได้นะครับตู้ พี เอส อ๋อเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่มีปลายทางนะครับไม่มีปลายทางจริงๆนะครับต้องกราบขออภัยด้วยเพราะว่าแค่นี้ก็ยุ่งยากเหนื่อยในจะของตีกลับด้วยอะไรด้วยบางบางท่านเนาะก็เรายินดีรับคืนถ้าไม่นานจนเกินไปนะครับก็เรายินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับของที่ส่งไปเนาะก็เอาเป็นว่า อ่าคลิปนี้ก็ น่าจะยาวเกินและยี่สิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวจะเสร็จช้านะครับโหลดอ่ะพี่เป้กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงก่อน
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
อืม